หยุดนี่คือการปล้นใครมีหอยส่งมาให้หมด ไปไม่มีใครส่งมาเลยอ่ะเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนตายก่อนอ้าวออกไปไงก็ตายสิครับเดี๋ยวเราจะแก้แค้นให้นายเองเพื่อน ทำอะไรเพื่อนกู
คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับการแนะนำ
สวัสดีครับผมครับผมครับผมนะครับสวัสดีชาวโลกที่มีเลือดเป็นสีแดงด้วยนะครับตอนนี้คุณอยู่ในช่อง EDMss Channel ฮะช่องที่คุยเรื่องเกมและไม่คุยเรื่องเกมช่องที่มีสาระและไม่มีสาระครับตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับอาบังมาแล้วจ้า และตอนนี้เราอยู่ในเกม Critical Up Reloaded นะฮะ เป็นไงเราไปดูกัน กับตัวละครที่ชื่อว่าอาบัง กับปืน AK นะฮะผมถือว่าภาพกราฟิกนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเพื่อนไปก่อนเลยเพื่อน ไปก่อนเป็นผีรุ่นพี่นะฮะ ได้มั้งมีเนี่ยโอ้ยหมดแม็กยังไม่ได้ใครสักคนเฮ้ยได้หนึ่งตัวครับได้หนึ่งตัวฮะ เพื่อนไปเพื่อนนำไปเลย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลยเป็นไรตายวะนะอยู่ดีเป็นลมเหรอ เป็นกระสุนแล้วลุยต่อฮะ เห็นนะวิบวับวิบวับนั่งอะไรกันทำอะไรกันตรงนี้นั่งทำอะไรกันตรงนี้นั่งทำอะไรกันตรงนี้ฮะ ไม่เป็นไรครับผมมีขอตายเกิดฮะเดี๋ยวเกิดมาใหม่ครับผม แสนดีได้แค่ใจครับผมแสนบาทได้ทั้งตัวนะครับอย่าลืมนะครับ เพื่อนไปก่อนเลยเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยแอบแอบก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะ ทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยฮะเรียบร้อยไปสิเรียบร้อยไปเรียบร้อยไป reload reload มันโอ๊ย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  ภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคนะครับผมจะมีสะดุดหน่อยๆไม่รู้ว่าเป็นที่โทรศัพท์ผมหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะครับผมว่าน่าจะเป็นที่โทรศัพท์ผมนะฮะเพราะว่าโทรศัพท์ผมก็ค่อนข้าง เก่าแล้วฮะหน้าจอก็แตกแล้วด้วยทำอะไรเพื่อนผมครับเรียบร้อยไปหนึ่งตัวครับ reload หนึ่งที เล่นไปวิบวับวิบวับโอ้ยโอ้ยพี่ยิงน้องไม่เข้าหรอกเพราะน้องสักคงกระพันมา ปัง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 เรียบร้อยสิครับทำอะไรตรงนี้ทำอะไรตรงนี้จ้า reload ครับ กระสุน โอเคอยู่ฮะ เลือดดูขวามือด้านบนนะครับผม ลอยหลัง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 เก็บหนึ่งเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งเก็บสองโอ้ยโอ้ย เริ่มใหม่ได้ครับผมเกมยังไม่แพ้ครับผมสงครามไม่จบเพิ่งนับศพทหารนะครับ ไป AK นี่ถือว่าระยะไกลนี่ยิงไม่เข้าเป้าเลยนะฮะเป้ามันส่ายมันถีบขึ้นครับ ไปเพื่อนไปก่อนเลย เราเป็นห่วงนาย จากข้างบนสินะฮะเรียบร้อย หนึ่งสองโอ้ยตัวนี้ไม่โดนโอ้ย แพ้เลยเหรอเนี่ย โอ้ผมเข้ามาช้าไปนะครับคิวได้11ตาย3ผมเข้ามาช้าเสียดายจังเลยนะฮะไม่เป็นไรครับผมสุภาษิตชนจีนว่าฮะ10 ปีล้างแค้นยังไม่สายครับผมไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราเริ่มใหม่อีกตาหนึ่ง เดี๋ยวรอออกจากหน้านี้ก่อนฮะ มาเริ่มใหม่อีกตาหนึ่งครับผม เรามากันอีกครั้ง map นี่มีประมาณ map หรือ2 map นะฮะผมยังไม่แน่ใจยังสำรวจมาไม่ครบ แล้วก็จะออกไปสำรวจแล้วฮะจบตานี้เสร็จกับ AK ปืนนี้ก็บอกไปก่อนฮะ เดินเข้าไปต้อยตูมข้างในครับผมเดินเข้าไปด้วยใจและใจนะฮะ แอบก่อนแล้วโอ๊ยเห็นได้ไงวะเนี่ยเรียบร้อยสิครับโอ้ย่องย่องมองมองอย่างนี้ก็เสร็จพี่สิจ้าน้องนี้โหลดหนึ่งทีเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเราค่อยออก3 2 1ปึ๊บ วิบวับวิบวับวิบวับเรียบร้อย reload หนึ่งที อ้อมด้านหลังดีกว่าจ้าเอทำอะไรจ้าหนูเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวโอ้ยโอ้ย โอ้ย เสียดายนะฮะ ไปเริ่มใหม่ได้ฮะมีเกาะเกิดใหม่ครับผม นี่ผมกะว่าจะเปิด Black King Bar วิ่งใส่เลยนะ <laughs> คนละเกมคนละเกม ผมว่าปืน AK ไม่ค่อยไหวแล้วโอ้ยเรียบร้อยพูดไม่ทันขาดคำ ผมว่า AK มันสายเกินไปนะผมระยะใกล้ยิงเจาะเกาะนี่ทะลุเลยนะผมว่า แอบก่อนแอบก่อนค่อยเป็นค่อยไปเรียบร้อยอีกหนึ่งที อะไรอยู่วันนี้กูจะชนะมั่งไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ย สงสัยต้องให้พี่เอาจริงสินะ แอบก่อนฮะใจเย็นฮะจ้าเอฮัลโหลฮัลโหล ว่าไงครับ ฮัลโหลทำอะไรกันอยู่ครับแอบไปแล้วเราแอบฝั่งนี้มั้งนะฮะ reload กระสุนก่อนครับกระสุนเหลือ9 นัด กระสุนวิ่งมานี่รู้เลยครับผมยิงน้อยลูกที่จะเข้าเป้าในระยะขนาดนั้น อะไรวะเนี่ย ผมเวลาต้องเปลี่ยนปืนแล้วล่ะครับผมเราจะเปลี่ยนเป็นใช้ปืน ไรเฟิลจู่โจมเหรอครับ เปลี่ยนเป็นกระสุนนี้ดีกว่านะฮะ ผมเปลี่ยนเป็น33ในเคาน์เตอร์นะครับแต่ผมไม่รู้ชื่อปืนนี้ยี่ห้ออะไรนะฮะใครรู้ช่วยตอบคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ไปครับกับกระสุน50 นัด เป้านิ่งโอ้ยค่อยยังชั่วฮะ ได้อยู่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 เรียบร้อยหนึ่ง reload กระสุนครับ ถือว่า เลิกงามยามดีครับผมเรียบร้อย2ไม่เป็นไรฮะเกิดใหม่ได้ครับผมชีวิตจริงแบบนี้ไม่ได้นะฮะนี่เป็นเฉพาะในเกมอย่างเดียวนะครับผมชีวิตจริงนี่ รอสอบสวนอย่างเดียวเลยนะฮะถ้าตายไปเนี่ยครับผม รอฮะ จะมีผู้โชคดีผ่านมาบ้างไหมเอ่ยจ๊ะเอ๋หนึ่งทำอะไรอยู่จ๊ะทำอะไรจ๊ะโอ๊ยโอ้เพื่อนมาซ้อนมันมาซ้อนนะเพื่อนมาซ้อน เริ่มใหม่เริ่มใหม่ฮะ ไปกับ33ครับผม ถ้า33รถเมล์นี่นั่งยันปทุมเลยนะฮะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมจากผมนะครับ เรียบร้อยเข้าด้านหลังดีกว่าเพื่อนไปก่อนเลย จ้องมองๆกันฮะวิบวับวิบวับ หยุดนี่คือการปล้นใครมีหอยส่งมาให้หมด โอ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อน ว้ายวูไปแล้ว เราจะล้างแค้นให้นายเองทำอะไรเพื่อนผม ก็มาดิครับไม่ใช่ปัญหาหรอกฮะ ไปให้นะครับผมผู้หญิงสวยๆก็เหมือนกับห้องที่รกๆเลยฮะน่าจัดเสมอเลยครับนี่เรียบร้อยเลยครับปืนเป็นปืนพกแล้วโอ๊ยอะไรวะเนี่ยยิงแม่นจัง ดื้อหน่อยแต่อร่อยนะครับนี่มีคนฝากบอกด้วยฮะ หน้าหนาวนี่ไปเที่ยวเขานะครับแต่ถ้าเหงานี่ไปเที่ยวกับพวกผมได้นะครับผมทางบ้านฝากบอกมาครับ หาเรื่องจริงๆรอแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ reload ก่อนใจเย็นๆฮะเริ่มใจป๊อตนิดหน่อยฮะ 3 2 1ฮึบ จ๊ะเอ๋ไม่มีเพื่อนหลับ ไปต่อฮะลุยทำอะไรครับนั่งยองๆจ้ำๆมองๆขุนทองร้องฮู้เรียบร้อยครับผม reload หนึ่งที ตอนนี้ผมต้องชนะฮะ ผมไม่อยากเป็นพระแล้วครับอ้อย คนโสดก็เหมือนช้อนกลางนะครับ คือไม่มีทางที่จะมีคู่ฮะ <laughs> ทางบ้านฝากบอกใหม่แล้วครับ ไปต่อครับ เกมใกล้จบแล้วฮะ เตรียมน็อกศพทหารได้เลยครับผม ฮัลโหล ผมถนัดยิงคนจากด้านหลังนะฮะผมไม่เก่งหรอกครับผม คนเก่งมักตายก่อนครับ <laughs> เชื่อผมสิครับแอบทำไมตรงหัวมุมนั้นจ้าหนูจ๋าเปลี่ยนแม็กครับผมใจเย็นครับ reload หนึ่งทีลุย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สองผ่านไปฮะ แอบ ล็อกเข้าซ้ายครับผมหลังชิดกำแพงดีไหมฮะ เอาไงดีไป อ๋อเยอะจัดโอ้ยอันนี้ผมห้าวเองฮะมันเป็นแค่ในเกมครับผมชีวิตจริงคงไม่ได้ใช้แบบนี้ฮะ ไปลุยกับปืนนี้เหมือนเดิมฮะ ปล่อย3 2ครับผม1 2 3เรียบร้อยครับเก็บ2ผ่านไป reload หนึ่งที reload พร้อมเปลี่ยนแม็กเรียบร้อยครับผมเตรียมตัวรับแรงปะทะฮะ เพื่อนไปก่อนเลยเพื่อนเราตามไปโอ๊ย อะไรอีกแล้วครับเนี่ยกระสุนปริศนาจากไหนอีกเนี่ย ไปฮะ ตอนนี้ต้องชนะครับผมผมท่องในใจเสมอฮะ ถ้าคิดว่าแพ้ก็จะแพ้ตั้งแต่เริ่มนะผมถ้าคิดว่าชนะเราก็ชนะเลยนะฮะเรียบร้อยสิครับผมเดินมาแบบนี้งงๆแบบนี้อยู่ดีก็วูบ2เรียบร้อยครับ อ้าวจบซะงั้นนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพราะนี้ม้าเลยแพ้ครับเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ